สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้อยู่กับเดล ชาแนลนะคะ วันนี้แม่เจี๊ยบจะพาน้องเดลไปทำบุญกัน วันนี้จะไปหล่อเทียน เดี๋ยวพ่อเอฟจะพาไป ที่วัดไหนนะคะ
วัดตะพังทอง
วัดที่เราเคยไปบ่อยๆนั่นแหละ ตอนนี้น้องเดลชักจะไม่ไหวแล้วค่ะเพื่อนๆนี่ตอนนี้บ่าย
ดูตาดิ
2
ตาปือแย่แล้ว
เดี๋ ยวตามไปดูกันนะคะว่าน้องเดลจะได้หล่อเทียนหรือเปล่า ตอนนี้ถึงวัดแล้วนะคะ เดี๋ยวจะลงไปทำบุญกันตรงนู้น น้องเดลง่วงนอนนะคะทุกคน
แย่แล้วตาปือจะหลับแล้ว
แย่แล้ว
ตอนนี้น้องโมเดลก็มาถึงแล้วนี่เดินไปใหญ่เลยครับเดี๋ยวข้างหน้าเราจะเป็นสถานที่ที่ใช้หล่อเทียนนะโน่นแม่เจี๊ยบพาน้องโมเดลไปแล้ว
เมื่อกี้โมเดลง่วงนอนนะคะ แต่ตอนนี้ไม่ยอมหลับ
ตาแจ้งแล้ว
เนี่ยเขามีทำบุญเยอะแยะเลย
ตาสว่างแล้วน้องโมเดลอยากจะมาหล่อเทียนไงชวนมาแต่เช้าแล้วนะแต่พอดี
เป็นยังไงหล่อเทียนเป็นยังไงนะพ่อเอฟ
หล่อเทียนจำนำพรรษาเดี๋ยวไปดูกันว่าเขาหล่อกันยังไง
ไป
มาถึงแล้วนะนี่ไง ในน้องโมเดลเดินนำหน้าใหญ่เลย
ไปตรงนู้นลูก
เขามีระฆังให้ตีด้วย ตีระฆังเม่งเม่ง โหเทียนเขาร้อนมากเลยนะต้องระวังด้วยนะเด็กๆจะมานี่ต้อง
ต้องไม่เข้าฝั่งนู้นนะ เราฝั่งนี้ก็ได้
ให้ผู้ปกครอง คอยดู
ถอดรองเท้าลูกถอดรองเท้า
ต้องโมเดลถอดรองเท้าถอดรองเท้าถอดรองเท้า ถอดรองเท้าไว้ข้างนอก
ไปข้างบนตรงนู้นครับ
นู่นเลยเดินไปตัวไหนสุดเลย นี่ไงเบ้าหล่อเทียน เห็นไหมเดี๋ยวเราต้องเอาเทียนมากรอกใส่ในนี้ ต้องเขียนชื่อลงเทียนก่อน
ถึง เขาต้องใส่
ต้องหยอดตรงไหน
เขาต้องหยอดตังค์ด้วย
อ๋อนี่คือเทียนที่เราจะหล่อเห็นไหมต้องเขียนชื่อใช่ไหม
ฮะ เราต้องเขียนชื่อก่อนนะคะ
เขียนชื่อ แล้วก็เดี๋ยวเราไปใส่กระทะ ทำให้มันละลาย
เดี๋ยว ขอแม่เจี๊ยบเขียนชื่อก่อนแป๊บหนึ่ง เขียนทั้งครอบครัวเลยมี5คนเขียนหมดเลยตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดนะ
หล่อเทียน ประจำพรรษาขึ้น ทุกปี
เดี๋ยวไปเราไปใส่อันนี้กัน
ปีที่แล้วก็
น้องเดลน้องเดลไปใส่กระทะ
มีการหล่อเทียนเข้าพรรษา
ใส่ได้เหรอปล่อยปุ๊บ
อุ้มเดลไหม
ปีนี้
อุ้มเดลเหรอ
ก็มีการ
ไม่ต้องหรอกแม่ใส่ก็ได้มั้งมันร้อน
หล่อเทียนเข้าพรรษา
อุ้มจะได้
ก็
จับมือ
เห็นไง
เรียกว่าเป็น
เดลไว้แล้วก็หยอด
โมเดลจะได้เห็นไง
ประเพณี เป็นประเพณีการหล่อ้เทียนเข้าพรรษา
โอ
ทางวัดตะพังทอง
นี่ ใส่ลงไปในนี้เลย
ของ เรา
ว้า
ก็ได้จัดขึ้น
ว แล้วเราก็เอานี้มาตัก
ทุกปี คอย
หยอด
ให้ศีลให้พร
เอ้
กับ
ย
ญาติโยม
หยอด
ท่าน
สอง
ครบเปล่า
ใดที่
ไม่ครบต้องไปตักใหม่นะ
ต้องการ
ได้สาม
ระวังชนข้างหลังด้วย
ที่จะ ทำสังฆทาน
ได้3 อัน
ก็จะมีพระภิกษุจะได้ไปถวายเทียน
ทีนี้เราหยอด 9
ประจำพรรษา
หยอดมาเลย
ทั้ง 9วัด
ให้ครบเลยเหรอคะ
ใช่
ประมาณ
ต้องครบสิครบไหม
โอ้นิดเดียวเอง
2 วัน24
นี่ไง เกือบแล้วเดล
โอ้9แล้ว
8 9โอ้โหครบแล้วโอเค
เย้มาใส่นี้ นี่
เดี๋ยวเดลหยอดตู้นะครับ
หยอดตู้ทำบุญน้องโมเดลหยอดตู้ทำบุญ
โอ้ ตรงนี้เลยตรงนี้ครับ
เดี๋ยวหยอดเอง หยอดให้เข้าสิลูก
มันใหญ่ อ่ะไปเลย
หยอดเลยปุ๊บเย้
โอเคทุกครับด้วย
เสร็จแล้วทุกครับด้วย
ทุกครับโอเคัครับ
ทุกคร บ
จะให้พ่อเอฟ หยอดบ้างนะคะ เดี๋ยวนี้ทำ9วัด ทำไมไวจริงอ่ะ
ฮะ
เดี๋ยว <laughs> เห็นน้องอยู่ตรง
เอา
นี่ มาแล้วมาแล้วพ่อใกล้ถึงแล้วใกล้ถึงแล้วใกล้ถึงแล้ว
โหลุ้นมากเลย
โอ้ ครบยัง
อันสุดท้ายโหจะเต็มแล้วเนี่ย
ครบแล้ว
หลอดเขาจะเต็มแล้ว อ้าวน้องเดียวตีอะไรนี่เขาเรียกว่าอะไรนะเนี่ย
อ่ะ ของ
เรียกของลองตีของนี่จับตีปุ้ง
ไหวเหรอลูก นี้สอง
จับเองตีเองตีเองได้จับได้
นี่
น้องโมเดลจับได้จับตีเลย
ตรงนี้ตรงนี้ ตีตรงนี้ครับ
ปุ้งตี
โยม
ตีแรง
แรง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 ลูก
เอ้ย
อีกอีก
อีกทีนึง
จะทำบุญกระเบื้อง
เอ้ย
อีกทีหนึ่ง
นะโยมนะ
ไม่ดังเลยอะลูก
ไหนแม่เจี๊ยบช่วยดิ
เจ็บด้วยนะหนึ่ง
อนุบาล
เต้
โอเค
ไปตีระฆังต่อ นู่นระฆังตรงนู้น
อันนี้ถึงไหมถึงไหม นี้
ตีระฆังมิ่งมิ่งกัน
เดี๋ยวตีตรงนี้
เดี๋ยวตี
ตีแรงๆเลย
อันต่อไป
โยมจะประสงค์
เก่งจังเลยน้องมาเดียวตีระฆังดังด้วย
แรงๆสิลูกแรงๆ
ทำบุญ
ปอง
โอเค
ต่อไปปอง
ร่วมกันก็
มาอีก
เลยนะโยมที่โยม
อีกอันหนึ่งอีกสองอัน
นะโยม
อีกสองอัน อีกอันหนึ่ง อีกอันหนึ่งโอเค
โอเค เก่งจัง แค่นี้เหรอ
เสร็จแล้ววันนี้
ยังไม่ได้ถูกเขาพาเลย ฮะ
น้องโมเดลทำเสร็จแล้ว น้องโมเดลหล่อเทียนเสร็จแล้วตีฆ้องตีระฆัง เสร็จแล้ววันนี้น้องโมเดลได้ทำบุญเสร็จแล้วนะ
รถเร็วเหรอ
อ๋อรถเดียวอยู่นู่นไกลมาก ไป
ไปไหนต่อ
พาน้องโมเดลไปกินก๋วยเตี๋ยว เดี๋ยวบอกหิวก๋วยเตี๋ยวแย่แล้วไปเราพา น้องโมเดลไปกิน ก๋วยเตี๋ยวมื้อกลางวันก่อนน้องโมเดลหิวแล้ว ถึงรถแล้วเย้
ทำบุญเสร็จแล้วมีพลัง
ทำบุญเสร็จแล้วมีพลัง อ้าวขึ้นรถกันก่อน
อ้าว ไป <laughs> รู้สึกว่าทำบุญแล้วมีพลังเยอะเลยใช่ไหม ตอนนี้หน้าบานเพราะว่า ทำบุญไป9วัดนะคะเพื่อนๆโมเดลหน้าบานเลย โอเคเพื่อนๆเดี๋ยวไปเจอน้องโมเดลที่ร้านก๋วยเตี๋ยว
วันนี้เดลกินเตี๋ยว โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้น้องโมเดลก็กินก๋วยเตี๋ยวอิ่มแล้วแถมได้เคฟมากินด้วย <laughs> ดู
เคบ้านเราไม่แพง30 บาทเองนะคะเพื่อนๆ
ใช่ น้องโมเดลชอบกินเคฟมากเลยนะโอเคสำหรับคลิปนี้น้องพวกเราไปละบ๊ายบายอย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์เราด้วยนะ